อะไรนะ น้องบอกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรขออีกที
ฮะ อะไรนะ
ไอ้ท้อง
เหรอ
เรื่องอะไร
ขออีกที ขออีกที
ไอ้ทองจริงด้วย
ท้องอ๋อแสดงว่าแสดงว่าเขาชื่อไอ้ท้อง
ชื่อไอ้ทองเหรอ
เอาไหมมา
อืม
ไอ้ทอง
เขาชื่อไอ้ท้อง
ไอ้ทอง ชื่อไอ้ทองเหรอ ใช่ไหม ไอ้ทองหวยออกอะไรอ่ะ ฮะ อะไรนะ ขออีกที ขออีกทีไม่ได้ยินหวยออกอะไรนะ หวยออกอะไร
ฮะ
ไม่บอก
ทองจ๋า
เก่ง ลงขึ้น
ทองจ๋า หวยออกอะไรจ๊ะ พรุ่งนี้หวยออกอะไรจ๊ะ ทองจ๋า
จะพูดเสียกระดะ
ฮะ ทอง ทองจ๋า
ลมจะขึ้น
หวยออกอะไรนะ พรุ่งนี้หวยออกอะไรคะ
เฮีย
แหม แปลภาษานกเก่งเนาะ
เออ
สวยใช่ไหม
ล่ะ ฮะ
ไอ้ท้อง
ไม่ น้องแก้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทอง ดังเลยนะ
ขู่แล้วครับขู่แล้วขู่แล้ว
ทำเสียงกองสลาก
ขู่แล้ว
ไปก็ได้
ไม่บอกแน่นะ ไปแล้วนะ
ไอ้ท้อง ไอ้ท้อง ไอ้ท้อง
เฮ้อ
ไอ้ท้อง